นะครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยครับวันนี้อยู่ผมกับมิอีกแล้วเนาะนะครับกับเกม Vanguard Zero นะครับวันนี้ผมก็จะมานะครับอัปเดต patch นะครับประจำวันที่ 10 นะครับเดือนกรกฎาคมนะครับก็มี clan นะครับทาจิกาเซมานะครับก็มี clan ในไดโนเสาร์นั่นเองนะครับโอเคเนาะนะครับก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเรา กดเข้าไปที่หน้าเข้าเกมก่อนนะครับก็เดี๋ยวขอตัดนิดนึงนะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาดูที่จุดเด่นนะครับของ clan เจ้าทาจิคาเซ นะครับก่อนเลยนะครับก็นะครับจุดเด่นนะครับของ clan ทาจิคาเซคือนะครับ การสังเวยนะครับเหล่าเพื่อนนะครับและจะได้รับพลังนะครับแล้วก็ critical นะครับเพิ่มนะครับและคนที่โดนสังเวยนะครับก็จะมีความสามารถพิเศษนะครับอย่างอื่นเพิ่มขึ้นด้วยนะครับก็เป็น clan ที่แบบว่าน่าสนใจนะครับใช้คำว่าน่าสนใจดีกว่าเนาะนะครับเพราะว่ามันน่าเล่นมากนะครับโอเคนะโอเคครับผมนะครับก็สำหรับเจ้า clan ทาจิคาเซนะครับก็วิธีการหานะครับก็กดเข้าไปที่ตรงนี้นะครับโอเคเนาะนะครับกดเข้าไปที่ตรง หยุดเลย <coughs> โอเคครับนะ <coughs> รอโหลดแป๊บหนึ่งเนาะนะครับก็ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่โรงเรียนนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับผม นะครับอันนี้ก็เป็นเนื้อเรื่องของ story นะครับของ clan ของอิสกินะครับโอเคเนาะนี่ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับนะครับวิธีการหานะครับ clan ทาจิกาเซนะครับก็คือนะครับนำตั๋วใบนี้นะครับโอเคเนาะไปแลกตรงนี้นะครับโอเคนะซึ่งนะครับ1แพ็คนะครับเท่ากับ100นะครับโอเคเนาะนะครับเราก็สามารถมากดแลกตรงนี้ได้นะครับโอเคนะครับแล้วก็ พี่ครับถามว่าตั๋วเนี้ยครับ มันหาได้จากไหนนะครับก็1นะครับหาได้จากการกวาดล้างนะครับ โหมดเก็บหินโซ่นะครับนะฮะผมขอแนะนำนะครับให้กวาดล้างนะครับโหมด normal โอเคเนาะนี่ครับโอเคครับแล้วก็แล้วก็2นะครับจากการล็อกอินนะครับ3นะครับจากการซื้อนั่นเองนะครับแล้วก็นะครับมี quest มาด้วยนะครับนะเดี๋ยวผมจะบอก quest ให้ท่านผู้ชมฟังนะครับถ้าสมมตินะครับมีเสียงเพื่อนเสียงดังเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับจาก quest ตรงนี้นะครับแล้วเขาก็จะได้ เขาก็จะให้ไอชิ้นส่วนนะครับการสุ่มเนาะนะครับมันก็จะเป็นหนังสืออะไรอะ หนังสือ โอเคนะครับ <laughs> นะครับ แล้วก็ quest ตรงนี้นะครับ ก็กวาดล้างนะครับ VP นะครับไปถึง 50,000 นะครับ คุณผู้ชมนะครับ ก็จะได้รับนะครับชิ้นส่วนหินโซ่นะครับ ของเจ้า clan ทาจิคาเซมาเลยนะครับ โอเคเนาะ15 ชิ้นนะครับ ทุกวันนะครับทำทุกวันโอเคเนาะนะครับนะฮะแล้วก็มี quest เสริมด้วยนะครับสำหรับเจ้า quest เสริมนะครับ ก็อันนี้นะครับ อันนี้นะครับก็นะครับทำการนะครับสู้นะครับ clan ทำการสู้นะครับจับ กับ clan อิสกินะครับ1ครั้งนะครับโอเคเนาะอันนี้ก็ผ่านนะครับโหมด easy นะครับ อันนี้ก็ทำการกวาดล้างนะครับไอ้เจ้ากิจกรรมเนี่ยนะครับทั้งหมด 5 ครั้งนะครับ quest ผมก็จะประมาณนี้นะครับโอเคเนาะนะครับ ส่วนการ ส่วน มันก็จะไม่มีอะไรแล้วนะครับโอเคเนาะนะครับ ส่วนต่อไปนะครับก็เป็นส่วนของrate up นะครับของ clan นารุคามินั่นเองนะครับ ก็นะครับก็เปิดตั้งแต่วันที่ 15วันที่ 10นะครับ ถึงวันที่เท่าไหร่เอ่ย คือผมอยากจะบอกว่าผมอะ
今日は事故がないからもうちょっといられるよ。
<laughs> ไอ้นี่เองนะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมานะครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมานะครับกิจกรรมนะครับของ
夜までに一回ファイトできるかな。
คือผมขออนุญาตบอกกิจกรรมของ clan ทาจิกาเสก่อนนะครับ ก็กิจกรรมนะครับตั้งแต่วันที่ 10นะครับตอน 10โมงนะครับถึงวันที่ 20นะครับตอนตี 2นะครับ59 นาทีนะครับโอเคเนาะนะครับส่วน skill นะครับก็สามารถนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการนะครับทิ้งลิงก์กลุ่มไว้ให้ด้านล่างนะครับ ก็ท่านผู้ชมก็สามารถเข้าไปดูไอเจ้า skill ของไอเจ้า ทาจิคาเซกันได้นะครับโอเคเนาะโอ้โห พูดชื่อแบบลำบากมากนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมนะครับ rate up นะครับ ก็ตั้งแต่วันที่ 10 นะครับ ก็เป็น clan ของนารุคามินะครับ จนถึงวันที่ 15 นะครับ เดือนกรกฎาเนาะนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนะครับไอการ์ดหน้าเล่นนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการลงภายใน2-3 วันนี้แหละครับนะครับ เพราะว่าผมไม่ว่างจริงๆนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยเนาะนะครับ แล้วก็ มีของรางวัลนะครับ เหมือนกับเป็นของรางวัลแบบชดเชยนะครับ ก็คือเขาอะฮะเปิดเซิร์ฟช้านิดนึงนะครับเขาก็จะให้แบบหัวใจนะครับ แล้วก็เหรียญมาให้นะครับ โอเคเนาะนะครับฮะประมาณนี้แหละครับนะฮะ
ブラスターブレードは
นะครับ แล้วก็
僕の分身。どんなピンチの時だって
เดี๋ยวผมขอดู patch นิดนึงนะครับ
一緒なら乗り越えられるんだ。
ก็ขอขอบคุณนะครับ โอ้ไม่ใช่ <laughs> อย่า สปอนเซอร์ยังไม่เข้า <laughs> นะครับ ก็ เดี๋ยวผมขอแป๊บนึงนะครับ ก็นะครับมีประกาศสำคัญนะครับ อันนี้เกี่ยวกับการเล่นนะครับของเจ้า ของเจ้าไอ rank นะครับหมวด rank ครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายฟังแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตรอเน็ตเพื่อนแป๊บหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวผมขอตัดแป๊บหนึ่งนะครับ นะครับก็นะครับอันนี้คือประกาศสำคัญนะครับ เกี่ยวกับการกระทำซ้ำๆนะครับของการพ่ายแพ้นะครับ โดยเจตนานะครับ โดยการต่อสู้นะครับ โดยการจัดอันดับนะครับ ก็คือเจ้าหมวดแรงนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะครับ ในฐานะนะครับที่เป็นมาตรการนะครับการปรับปรุงนะครับ เพื่อต่อต้านนะครับ ความพ่ายแพ้นะครับ โดยเจตนาในการต่อสู้นะครับ การจัดอันดับนะครับ ซึ่งเรานะครับได้รับการเรียกร้องนะครับ จนขนาดนี้นะครับ การอัปเดตนะครับ ในวันที่ 1 กรกฎาคมนะครับ เราได้ระบุนะครับจำนวนการได้ของ VP นะครับ แล้วก็เนื้อหาการตอบแทนนะครับ VP นะครับจำนวนที่ซื้อนะครับคะแนนอันดับนะครับในการต่อสู้นะครับอันดับนั่นเองนะครับ ตามที่เราได้รายงานไปแล้วนะครับเราได้ทำการเปลี่ยนแปลงนะครับ เราต้องขอรายงานว่านะครับ เราสามารถลดจำนวนการกระทำที่เกี่ยวกับ การพ่ายแพ้นะครับ หรือว่าการกดออกแบบ ไม่มีสาเหตุนะครับ ง่ายๆเลยฮะโอเคเนาะนะครับ นอกจากนี้นะครับขอให้เราทราบว่านะครับในอดีตนะครับ เพื่อปกป้องนะครับการเกิดนะครับ การเกิดการซ้ำนะครับการช้านะครับอ๋อนะครับคือเขาบอกว่านี่ครับท่านผู้ชมครับเขาบอกว่าแบบเขาจะแบบทำการปรับปรุงนะครับไอ้เจ้าแบบ ถ้าช่วงนี้นะครับท่านผู้ชมไปเล่นแรงครับท่านผู้ชมจะเห็นไอ้พวกแบบ ไลค์ช้านะครับหรือว่าไอ้พวกแบบไม่ยอมไลค์นะครับหรือว่าไอ้พวกแบบไอ้พวกโปรทั้งหลายเนี่ยนะครับโอเคเนาะถามว่าพี่ครับเซิร์ฟ JP นี่มีโปรแล้วเหรอมีแล้วนะครับมีแล้วนะครับโอเคเนาะนะครับก็ โปรนะครับที่ผมเจอมานะครับก็เป็นโปรพวกแบบแบบ ไม่มีการหมดเวลาครับถ้าสมมติไม่ไลค์นะครับ ก็ไม่มีวันหมดเวลานะครับ อันนี้ก็โปรอย่างแรกนะครับโอเคเนาะนะครับที่ผมเห็นมานะครับ และสุดท้ายนะครับเขาบอกว่านะครับ เราอยากจะให้ทุกท่านนะครับสำหรับความเข้าใจนะครับ แล้วก็ความร่วมมือนะครับในการสร้างนะครับสภาพแวดล้อมนะครับ คือผมอยากจะบอกว่าเซิร์ฟ JP ครับนะฮะมันไม่ได้ร้ายแรงนะครับเท่ากับเซิร์ฟ EN
今日は塾がないから
นะครับโอเคเนาะนะครับคือผม
もうちょっといられるよ。
คือโปรที่แบบว่าถ้า ทางของผู้พัฒนานะครับ คือเขารู้แล้วนะครับโอเคเนาะนะครับ ก็ patch รายละเอียดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้นะครับแล้วก็นะครับเขาจะนะครับ ถ้าสมมุตินะครับคุณไม่ไลค์นะครับ หรือว่าอะไรนะครับนะฮะเขาก็จะทำการระงับนะครับ ID ชั่วคราวนะครับ หรือว่าถาวรนะครับ ก็คือเป็นการแบนถาวรนั่นแหละนะครับโอเคเนาะนะครับถ้านะครับใครที่โปรอยู่นะครับขอร้องนะครับนะฮะอย่าโปรเลยนะครับเพราะว่าเกมนี้นะครับมันเป็นเกมที่สนุกนะครับโอเคเนาะนะครับขอร้องนะครับอย่าโปรเลยนะครับโอเคนะ นะครับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะนะครับบ๊ายบายอย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกดติดตามครับแล้วก็กดแชร์ผมด้วยนะครับโอเคนะครับบ๊ายบายครับ see you again ครับผม